เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนเรายังพามาชมชอบชิมกันอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีค่ะไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครแต่ว่ามีเรื่องราวดีๆที่นี่มากมายนอกเหนือจากเรื่องของเป็นโรงพยาบาลศูนย์นะคะในการดูแลผู้ป่วยแล้วเนี่ยยังมีศูนย์ที่ให้บริการในเรื่องของการนวดในการรักษาผู้ป่วยในที่มีอาการปวดเมื่อยหรือว่าเจ็บป่วยหลายๆโรคด้วยกันแล้วก็ยังมีเดย์สปาด้วยในการให้บริการเรื่องของการดูแลผิวพรรณและสุขภาพแต่ที่สำคัญก็คือมี Cusine Spa ซึ่งเน้นเรื่องของอาหารสุขภาพเป็นหลักซึ่งเรายังอยู่กับเภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพรนะคะสวัสดีพี่ต้อมค่ะพี่ต้อมนี่เป็นเจ้าแม่สมุนไพร หันมาสนใจเรื่องอาหารคือหญิงรู้ว่าพี่ต้อมสนใจเรื่องอาหารมานานแหละแต่ว่ามาทำอาหารเพื่อให้ คนไทยได้ทานอาหารสุขภาพ
ค่ะคือใน Cusine Spa ของเราเนี่ยนะคะก็เน้นอยู่
ค่ะ
3 เรื่องใหญ่ๆเกี่ยวกับอาหารนะคะ
ค่ะ
ก็คือ ในเรื่องของเรียกว่าฟิวชั่นก็ได้ที่ทำให้
ฟิวชั่น
สิ่งดีๆในอดีตนั้นอยู่ในวิถีชีวิตนะคะอย่างเช่นสมูทตี้ไล่หวัดไล่ลมนะคะอันนี้ก็ทำจากกระเจี๊ยบขิงตะไคร้นะคะ
ชื่อแปลก อ๋อไล่หวัดไล่ลม
ค่ะคือจะให้รู้สึกชุ่มคอมีความเปรี้ยวนะคะ
อ๋อมีตะไคร้ อ๋อค่ะแล้วปกติเราจะทานแต่น้ำอะไรน้ำกระเจี๊ยบ
ค่ะ
แต่อันนี้มีเติมสมุนไพรตัวอื่นเข้าไปด้วย
มี ค่ะ
อืม อืม หอมดีค่ะ อย่างถ้ากระเจี๊ยบมันจะเปรี้ยวๆอย่างเดียวเนาะหญิงว่า
ค่ะ
อันนี้มันก็จะหอมๆตะไคร้ อืม อร่อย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 
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะ แนะนำเมนูอาหารคือบ่อบุ้งนะคะ
อ่ะ เครื่องดื่มแล้วมาบ่อบุ้งเหรอ็คะ
เป นอาหารของท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นครัวอาเซียนตัวจริงนะคะ
อ๋อ ตัวจริงนะ
<laughs> เนื่องจากว่า ในครัวของท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยจะมีทั้งคนลาวคนจีนคนเวียดนาม
ค่ะ คนกัมพูชา
คนเขมรค่ะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นก็จึงคล้ายๆว่าเป็นฟิวชั่นในยุคของท่าน
อยู่ของท่าน
ก็คือจะมีทั้งอาหารเวียดนามคือจริงๆหากินที่ไหนไม่ได้
อ๋อเหรอคะ
ค่ะเพราะว่าเป็นตำรับที่ท่านในวังของท่านเลยนะคะก็คือ
อ๋อ
จะมีขนมจีนนะคะ บุ้งนี่ก็เป็นเรื่องของขนมจีนอาจจะเป็นถ้าเกิดว่าแปลเป็นของเวียดนามก็คือขนมจีนหน้าเนื้อ
อ๋อนี่ขนมจีน อ๋อ
แต่ว่าหน้าเนื้อของท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยก็จะไปผัด
อ๋ออ๋อ
มีกลิ่นหอมมีเครื่องเทศแล้วก็
อ๋อ
รับประทานกับผักนะคะซึ่งจะเป็นอาหารที่ครบถ้วนทั้งอาหารหลัก5หมู่
ค่ะ อืมหอม อืม
มีทั้งเครื่องเทศแล้วก็เส้นใยจากผักนะคะเรียกว่าครบทุกรสทีเดียวบำรุงทุกธาตุของร่างกายนะคะอยากให้ชิมค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ ได้ค่ะอันนี้เป็นเนื้ออะไรคะพี่ต้อง
เนื้อหมูผัดค่ะ
อ๋อเนื้อหมูผัดนะคะ
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มนิดนึงค่ะ
เป็นอาหาร เวียดนามผสม หลากหลายชาตินะคะเขาเรียกอาหารอาเซียน
ค่ะ อาหารอาเซียนตัวจริงเลยค่ะ
<laughs> โอ้ท่านเจ้าพระยานี่สุดยอดมากเลยนะคะ อร่อยมาก สมุนไพรเต็มคำ
ค่ะ
สะระแหน่โหระพาถั่วงอกแครอทต้นหอมมีหอมเจียว
ค่ะ จะได้กลิ่นหอมของ
ทานแล้วหอมอ่ะ
เครื่องเทศที่ ไม่เผ็ดร้อนเกินไปขณะเดียวกันก็มีเครื่องเทศแล้วก็ ผักนี่ก็มีความกลมกลืนมากนะคะ
อร่อยมากเลยหญิงว่า ในแต่ละคำนี้โอ้โหอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารมากมายแล้วก็
ค่ะ
รสชาติดีมากๆเลยนี่คือเมนูจานที่2ที่เราอยู่ที่ Cusine Spa at โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรกับบ่อบุ้งนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับเภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพรจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรขอบคุณพี่ต้อมค่ะพรุ่งนี้ยังอยู่กับเราพรุ่งนี้มีเมนูอะไรคะพี่ต้อมคะ
ค่ะ หลนแหนมค่ะ
ล้นแหนม
ค่ะ
พูดไปปุ๊บกลืนน้ำลายเลยท่าทางจะต้องอร่อยแน่นอนเลยนะคะจะมีความพิเศษและมีความเป็นสุขภาพขนาดไหนติดตามกันพรุ่งนี้ก็แล้วกันวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุด ยอดอาหารกับครัวอาเซียน
หมูแม่อร่อยเนาะ
ก็แม่มีเคล็ดลับ
เคล็ดลับอะไรเคล็ดลับตรงไหนเคล็ดลับตรงไหน
หมูหมัก CP คัดหมูคุณภาพดี ไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดง หมักสูตรเฉพาะของ CP
โหเคล็ดลับของแม่
ลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี 30-80% มิสุมารุเปิดโรงงานเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ลดกระหน่ำก่อนสิ้นปี เริ่ม 27 พฤศจิกายน 3 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม สินค้าหมดแล้วหมดเลย มิสุมารุ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนของคนไทย